ส่งไทยหนึ่งในเส้นทางที่ผู้คนตั้งตารอ เพราะมันไม่ใช่แค่รถไฟ แต่คือสัญลักษณ์ของยุคใหม่การพัฒนาที่จะเปลี่ยนวิถีชีวิต การท่องเที่ยวเศรษฐกิจและภาพรวมของประเทศให้เดินหน้าไปอีกระดับอย่างแท้จริง หลายปีที่ผ่านมาคนไทยต่างเฝ้ารอว่าเมื่อไหร่เราจะมีรถไฟความเร็วสูงเหมือนประเทศที่พัฒนาแล้วหลายประเทศในเอเชีย ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นจีนหรือเกาหลีใต้ ซึ่งล้วนมีระบบรางที่ทันสมัยและประหยัดเวลาอย่างมาก แต่วันนี้ความฝันนั้นใกล้เป็นจริงยิ่งกว่าเดิม เมื่อโครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพมหานครนครราชสีมา เตรียมเปิดให้บริการในปี 2026 พร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยมาตรฐานระดับโลก และดีไซน์ที่ออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายสูงสุดของผู้โดยสารทุกคน ลองจินตนาการดูว่าการเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปนครราชสีมา ซึ่งปกติหลายคนต้องใช้เวลามากกว่า 3 ชั่วโมง จะถูกย่นให้เหลือเพียงประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ช่วยให้การเดินทางไปกลับง่ายขึ้นทำงานจากกรุงเทพมหานครแต่มีบ้านอยู่โคราชก็ยังได้ หรืออยากไปเที่ยวแบบไปเช้าเย็นกลับก็เป็นเรื่องสบายมากขึ้นกว่าเดิมอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน นี่คือความคุ้มค่าและประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับโดยตรงจากโครงการนี้ รถไฟความเร็วสูง เส้นทางนี้ถูกออกแบบให้มีความเร็วกว่า 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้ระบบรางเทคโนโลยีความปลอดภัยระดับสากล และยังมีสถานีใหม่หลายแห่งที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อรองรับผู้โดยสาร เช่นสถานีกลางบางซื่อที่เป็นศูนย์กลางการเดินทางสำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมไปถึงสถานีหลักในโคราชที่ออกแบบให้ทันสมัยและเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดในอนาคตอันใกล้นี้ การออกแบบทั้งภายในและภายนอกของรถไฟ เน้นความหรูหราเรียบง่ายและเป็นมิตรกับผู้ใช้งานมีพื้นที่นั่งที่กว้างขวางสะดวกสบายพร้อมช่องชาร์จไฟ USB และระบบอินเทอร์เน็ตที่เร็วและเสถียร สิ่งที่น่าสนใจคือรถไฟรุ่นนี้ใช้เทคโนโลยีที่พัฒนาร่วมกันระหว่างไทยและจีน ซึ่งในปัจจุบันจีนถือเป็นประเทศที่มีเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีระบบรางสมัยใหม่ โครงการนี้จึงมีความน่าเชื่อถือและคาดว่าจะมีประสิทธิภาพสูงมาก ช่วยให้ประเทศไทยก้าวเข้าสู่มาตรฐานใหม่ด้านการขนส่งที่เทียบเท่าระดับสากลได้อย่างไม่ยากเย็น นอกจากความเร็วและความสะดวกสบายแล้ว สิ่งที่รถไฟความเร็วสูงเส้นนี้จะมอบให้ประเทศไทย คือโอกาสทางเศรษฐกิจที่มหาศาลเมื่อการเดินทางเร็วขึ้นเมืองต่างๆที่อยู่ตามแนวเส้นทางก็จะมีการเจริญเติบโตมากขึ้น การลงทุนใหม่ๆจะตามมานักท่องเที่ยวต่างชาติที่ต้องการไปเยือนโคราช เขาใหญ่หรือสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญต่างๆจะเข้าถึงได้ง่ายขึ้นทำให้ธุรกิจโรงแรมร้านอาหารและบริการท้องถิ่นเติบโตเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เมื่อระบบรางดีเมืองก็เติบโตเร็วและท้ายที่สุดรายได้จะหมุนเวียนกลับมาที่ประชาชนในพื้นที่โดยตรง หลายคนบอกว่านี่คือก้าวแรกสู่การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเศรษฐกิจของไทย เพราะโครงการรถไฟความเร็วสูงนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนใหญ่ในการเชื่อมกรุงเทพมหานครไปยังนครราชสีมา และขยายต่อไปถึงหนองคายในอนาคต เพื่อเชื่อมต่อเส้นทางรถไฟความเร็วสูงจีนลาว ซึ่งหมายความว่าในอนาคตเราจะสามารถนั่งรถไฟจากกรุงเทพมหานครไปถึงจีนได้แบบไร้รอยต่อ เป็นการเชื่อมโยงโลจิสติกการท่องเที่ยวและการค้าระหว่างประเทศในระดับภูมิภาค ทำให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางการคมนาคมที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อโครงการเปิดให้บริการในปี 2026 ประชาชนจะได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ในการเดินทางที่แตกต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ไม่ว่าจะเป็นระบบตั๋วอัจฉริยะที่ซื้อง่าย ใช้ง่าย และรองรับทั้งแอปพลิเคชันบนมือถือ ระบบตรวจเช็คความปลอดภัยแบบอัตโนมัติที่รวดเร็วเหมือนสนามบิน และพื้นที่โดยสารที่ออกแบบเพื่อให้ทุกคนเดินทางได้อย่างสะดวก แม้ผู้สูงอายุเด็กหรือผู้พิการก็สามารถใช้งานได้ง่ายด้วยมาตรฐาน Universal Design ที่ถูกนำมาใช้ในทุกส่วนของสถานีและตัวรถ หนึ่งในความประทับใจที่หลายคนพูดถึงมากที่สุด คือคุณภาพของห้องโดยสารที่เงียบ นั่งสบายและมีความเสถียรสูงแม้ในขณะวิ่งด้วยความเร็วสูง ทำให้การเดินทางกลายเป็นช่วงเวลาที่สามารถพักผ่อน ทำงานหรือแม้กระทั่งถ่ายภาพวิวทิวทัศน์สวยๆข้างทางได้อย่างเพลิดเพลินเส้นทางกรุงเทพมหานครโคราชขึ้นชื่อเรื่องภูมิประเทศที่หลากหลาย ทั้งเมืองใหญ่ทุ่งนาภูเขาและพื้นที่ธรรมชาติเมื่อมองผ่านหน้าต่างรถไฟความเร็วสูงจะยิ่งสวยงามและมีเสน่ห์มากขึ้นไปอีก สิ่งที่หลายคนอาจยังไม่รู้คือโครงการนี้ช่วยลดจำนวนรถยนต์บนถนนได้จริง เพราะเมื่อมีตัวเลือกที่เร็วกว่า ปลอดภัยกว่าและตรงเวลาประชาชนจำนวนมากก็จะเลือกใช้รถไฟแทนการขับรถส่วนตัว นั่นหมายถึงการลดปัญหารถติดลดอุบัติเหตุลดมลพิษและช่วยให้เมืองมีอากาศที่ดีขึ้น เป็นผลดีต่อทั้งสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตของทุกคนในสังคม นอกจากนี้การมีรถไฟความเร็วสูงยังช่วยเพิ่มศักยภาพด้านความมั่นคงและการบริหารจัดการประเทศ เพราะการขนส่งที่รวดเร็วทำให้การเคลื่อนย้ายคนและทรัพยากรสำคัญสามารถทำได้ในเวลาสั้นลง ยิ่งหากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเช่นภัยพิบัติหรือเหตุการณ์สำคัญต่างๆ ระบบรางที่มีประสิทธิภาพก็จะช่วยสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ได้มากขึ้น นี่คือสิ่งที่หลายประเทศให้ความสำคัญ และไทยกำลังก้าวเข้าสู่มาตรฐานนั้นแล้วเช่นกัน ผู้โดยสารที่ได้สัมผัสรถไฟความเร็วสูงครั้งแรกต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มันคือประสบการณ์ที่ทำให้รู้สึกว่าไทยกำลังก้าวเข้าสู่อนาคตจริงๆ เพราะจากเดิมที่การเดินทางไกลเป็นเรื่องเหน็ดเหนื่อยและต้องวางแผนมากมาย ตอนนี้กลายเป็นเรื่องง่ายดายเพียงปลายนิ้วสัมผัส ซื้อตั๋วง่ายเดินทางเร็วปลอดภัยและตรงเวลาทำให้ทุกคนสามารถใช้ชีวิตได้คล่องตัวยิ่งขึ้น ท้ายที่สุดรถไฟความเร็วสูงเส้นกรุงเทพมหานครนครราชสีมา ปี 2026 ไม่ได้เป็นแค่โครงการสร้างรถไฟเท่านั้น แต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนผ่าน ที่สะท้อนถึงการพัฒนาประเทศอย่างก้าวกระโดด เป็นจุดเริ่มต้นของยุคการเดินทางใหม่ของไทย ที่ทันสมัยยั่งยืนและตอบโจทย์อนาคตอย่างแท้จริงการมีระบบขนส่งที่ดีไม่ได้ทำให้แค่การเดินทางสะดวกขึ้น แต่ยังช่วยให้ประเทศเติบโตทางด้านเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวและคุณภาพชีวิตของประชาชนในระยะยาว นี่คือก้าวใหญ่ของไทยและเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนกำลังรอคอย ในปี 2026 เราจะได้เห็นรถไฟความเร็วสูงวิ่งปราดไปบนรางอย่างสง่างาม พร้อมพาคนไทยเข้าสู่ยุคใหม่ของการเดินทางที่เร็วขึ้น สะดวกขึ้นและดีกว่าเดิมในทุกมิติ และนี่จะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของระบบรางอนาคตที่จะขยายต่อไปทั่วประเทศในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เพราะประเทศไทยกำลังวิ่งเข้าสู่อนาคตด้วยความเร็วสูงจริงๆ